โอเคสู้สู้สู้นะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้เดินกันทั้งวัน นะ โอเค สวัสดีครับ ถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่มารอกันตั้งแต่เช้าแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะครับขอโอกาสจริงๆนะมาขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับมาขอกำลังใจการกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้านะครับพงศพัศพงษ์เจริญนะครับ
ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมากราบกลางดวงใจพี่น้องขอคะแนนให้พลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญอนาคตของท่านและลูกหลานขอโอกาสพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญ หมายเลขเก้าจากพรรคเพื่อไทยครับ พี่น้องครับมาแล้วครับนายกในดวงใจของพี่น้องครับการตำรวจนครบาลเก้าช่วยบอกญาติมิตรของท่านบอกคนรู้จัก ทั้งบอกบอกบกดเก้าให้ด้วยครับพี่น้องครับขณะนี้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่บนรถคันนี้ครับพี่น้องครับมาพร้อมพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญหมายเลขพี่น้องชาวหมู่บ้านสินทวีนายกในดวงใจของพี่น้องอยู่บนรถคันนี้มาพร้อมพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญหมายเลขเก้าจากพรรคเพื่อไทยมากราบกลางดวงใจของพี่น้องหนึ่งเสียงของพี่น้องเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครให้มีความเจริญก้าวหน้าเพื่ออนาคต
สละเวลาในการที่จะไปเลือกเบอร์เก้าเบอร์เก้าจะไปทำงานให้ท่านสี่ปีนะครับ ไม่ได้ลงเดินนะครับในการที่ไปพบปะพ่อแม่พี่น้องนะข้างล่างต้องขอประทานอภัยอย่างสูง
มาพร้อมท่านพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญหมายเลขเก้าจากพรรคเพื่อไทยครับมากราบกลางดวงใจพี่จราจรแต่พี่น้องก็ภูมิใจครับพี่น้องครับพี่น้องชาวหมู่บ้านสินทวีครับขณะนี้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่บนรถคันนี้ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้หน่อยสิครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้เดินทางมาหมู่บ้านสินทวีมาถึงหน้าบ้านของพี่น้องนะครับมาพร้อมพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญผู้สมัครจากเพื่อไทยหมายเลขเก้ามากาการดวงใจพี่น้องชาวหมู่บ้านสินทวีพี่น้องครับหนึ่งเสียงของพี่น้องเพื่อการเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครหนึ่งเสียงของพี่น้องเพื่อการเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครไปในทางที่ดีขึ้นก็เลือกเบอร์เก้าเลือก
นโยบายที่จะต้องได้
มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณสี่ล้านสามแสน
ไม่ลงไม่ยอม ไม่ลงไม่ยอม
ขออนุญาตให้ท่านนายกเอาใจไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นฝากดวงใจของท่านนายกรัฐมนตรีว่าเบอร์เก้าเอาดวงใจของท่านนายกรัฐมนตรีเข้าคูหากากันแล้วกันกาเบอร์เก้ากำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ท่านได้มอบให้พี่น้องครับ คิดถึงท่านนายกให้กำลังใจท่านนายกขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยครับด้านหน้าครับ ให้กำลังใจท่านนายกแล้วให้กำลังใจผู้ว่าคนใหม่พงศพัศเบอร์เก้าด้วยครับ ผู้สมัครเบอร์เก้าด้วยครับ ขณะนี้ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขเก้าพร้อมด้วยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมาขอการขอกำลังใจจากพี่น้องที่เคารพพี่น้องประชาชนพี่น้องครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพี่น้องครับปัญหาการจราจรที่ติดขัดด้วยร้านซ่อมทีวีฝากด้วยนะครับฝากด้วยร้านเจ๊จิ๋มฝากด้วยนะเจ๊จิ๋มนะฮะเบอร์ชนชาวกทมอยู่บนรถคันนี้แล้วพี่น้องที่เคารพครับขณะนี้ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขเก้ามาขอโอกาสขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนที่เคารพตบมือดังๆให้นายกเลย หายเหนื่อยแล้วครับ ขอเสียงตบมือดังๆอย่าลืมนะครับวันที่สามมีนาทุกกำลังใจจะได้เป็นคะแนนที่จะเกิดขึ้น วันที่สามมีนาที่จะถึงนี้ขอโอกาสขอกำลังใจให้กับผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขเก้าผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขเก้าพลตำรวจเอกเบอร์เก้าครับพร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีขอเสียงตบมือวันที่สามเลือกเบอร์อะไร วันที่สามเลือกเบอร์อะไร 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 ถ้าเลือกได้ช่วยกันเลือกถ้าบ้านอยู่ต่างจังหวัดช่วยบอกพวกด้วย วันที่สามเลือกเบอร์อะไร ท่านนายกรัฐมนตรีก็บัญชาการให้ผมมาช่วยนะครับเรายามทุกเราไม่ทิ้งกันพี่น้องครับท่านนายกรัฐมนตรีมาขอคะแนนจากพี่น้องนายกรัฐมนตรีมาขอคะแนนเบอร์เก้ามาขอคะแนนทั้งซ้ายทั้งขวาพี่น้องครับโอกาสขอกำลังใจกันด้วยขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เคารพกอดแน่นๆกันชะลอเบาๆพี่น้องครับขอเสียงดังๆให้นายกรัฐมนตรีหน่อย เลือกเบอร์อะไร เบอร์อะไร กทมหมายเลขเก้าอยู่บนรถคันนี้แล้วขอขอบคุณพี่น้องชาวบางขุนเทียนที่ให้กำลังใจพี่น้องชาวบางขุนเทียนครับกราบแทบเท้าจริงๆที่ไม่ได้ลงใจกราบขอโทษที่ที่จะถึงนี้อย่าลืม ถ้าใครต้องการจะพบรอบสองนี่นี่ถ้าใครจะพบนายกรอบสองรีบเดินไปรอต ที่หน้าโลตัสเลย ถ้าใครจะเจอนายกรอบสองไปรอหน้าปากทางเลยครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพถ้าใครยังเจอไม่จูใจบังเอิญว่าถ้าคนอยู่เยอะเนี่ยรับกำลังใจกันไม่หวาดไม่ไหวแต่คนที่กำลังหวั่นไหว สงสารวันอยู่บำรุงนะครับพี่น้องที่เคารพพี่น้องที่เคารพครับขอโอกาสขอกำลังใจด้วย เลือกเบอร์อะไร เลือกเบอร์อะไร ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยว
ครับพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องประชาชนครับขอให้ความกรุณาปรบมือดังๆให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับ วันนี้ท่านมายืนยัน ท่านมาขอกำลังใจ และท่านก็มาขอโอกาสนะครับจากพี่น้องประชาชนว่า ในวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่จะถึงนี้ เราขอโอกาสเข้าไปทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนทางยุทธศาสตร์ทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ เราไม่ต้องการให้ปัญหาเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนอีกต่อไปเรามีประสบการณ์เรื่องรอยต่อมามากมายวันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะเริ่มต้นใหม่เราไม่มีอะไร
ป้ายของเราอาจจะน้อยแต่ว่าเห็นกำลังใจของท่านและเรามั่นใจว่าป้ายไม่ใช่คะแนนคะแนนอยู่ที่มือของท่านจอดตรงนี้แต่ระวังเด็กจอดนิดหนึ่งอย่าเพิ่งเคลื่อนอย่าเพิ่งเคลื่อน
ห้านาที พี่ขอได้ มีอยู่ห้าร้อยคน ไม่ใช่เลยนะ ห้าร้อยเดี๋ยวต้องการเอาไว้สองนาที
ขอฝากคุณพงศพัศด้วยได้ไหมคะ อย่าลืมนะพวกเราต้องทำเราต้องช่วยกันเต็มที่นะคะ
ยิ่งรักรักยิ่ง รักทำไมรักผู้ว่ารักนายกทำงานควบคู่กัน ถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนผู้ว่าราชการกรุงเทพเพื่อมาทำงานสิ่งที่ดีกว่าเหนือกว่าให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ คนอื่นรอแต่เราได้พบแล้วพอใจแล้วดีใจแล้ว
พี่น้องชาวหมู่บ้านองค์สิริชัยสี่ที่เคารพพี่น้องครับขอโอกาสขอกำลังใจแล้วก็กราบแทบเท้ากราบขอบพระคุณพี่น้องจริงๆที่ให้กำลังใจผู้ว่าเบอร์เก้าที่ได้มากที่สุดขอโอกาสขอกำลังใจจากพี่น้องด้วยพี่น้องครับวันนี้ขอโอกาสขอกำลังใจมาพร้อมกับเราขอโอกาสขอกำลังใจกันด้วยโอ้ขอบคุณมากทุกท่านนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มานะครับวันนี้ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขเก้าอยู่บนรถคันนี้ขอโอกาสขอกำลังใจกันด้วยพี่น้องครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าเบอร์นายกนี่แสดงว่าท่านนายกเป็นขวัญใจของพี่น้องพี่น้องครับท่านคงได้ยินเสียงผมแล้วท่านคงจะเบื่อเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านคงจะได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรี ขอเสียงตบมือให้เบอร์เก้าหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ ขอกราบอภัยพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ไม่ได้ลงไปกราบด้วยตัวเองนะคะ ที่ยังต้องมีภารกิจอีกหลายที่นะคะต้องกลับ
ใหม่นั้นนะครับจะทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่นี่ไม่ต้องกังวลใจนะครับถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขสิ่งต่างๆที่เป็นความในนามของพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้าเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมซึ่งเป็นวันเลือกตั้งขอความกรุณาพี่น้องประชาชนขอความเมตตาจากทุกท่าน ที่จะได้เข้าคูหา เลือกตั้งกันตั้งแต่เช้าแล้วเข้าไปเบอร์เก้าเพื่อให้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใหม่นะครับ
ค่ะคุณพงศพัศหมายเลขเก้าอยู่ด้านหลังค่ะพร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีนะคะคุณยิ่งลักษณ์อยู่ด้านหลังค่ะ
ประชาชนประชาชนครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นั่งอยู่ในรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับผู้สมัครพลตำรวจเอกพงศพัศ พงษ์เจริญนะครับผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคไทยจากพี่น้องประชาชนและขอเสียงสนับสนุนให้กับผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยหมายเลขเก้านะครับวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมที่จะถึงนี้ก็ต่อเนื่องวันที่สามมีนาคมจะเป็นเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่ร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ
คนกทมเลือกเบอร์เก้านะครับนะและเจ้าหน้าที่ของกทมเองเลือกก็เลือกเบอร์เก้าเหมือนกันนะครับนะนะครับขอบคุณนะครับขอบพระคุณจริงเลยครับนะครับทุกกำลังใจการโบกไม้โบกมือก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะฮะกล่าวขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณจริงๆครับขอบพระคุณมากครับ
ครับที่อยู่บนรถคันนี้นะฮะโบกไม้โบกมือทักทายกันได้นะครับคณะท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้นำผู้สมัครหมายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทยนะครับมาขอคะแนนมาขอกำลังใจนะครับจากพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครในเขตสาทรบ นะครับ ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะพี่น้องกรุงเทพมหานครจะได้มีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ เรียนพี่น้องที่อยู่ด้านหน้านะครับขณะขอบคุณมากครับท่านนายกอยู่บนรถคันนี้นะครับพี่น้องครับนะครับได้พาผู้สมัครนะครับหมายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทยมหานครกราบขอบพระคุณมากนะครับทุกกำลังใจที่ให้มากราบขอบพระคุณจริงๆนะกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับวันนี้เราขึ้นรถขบวนแห่กันตั้งแต่เช้าเชียร์แรงใจนะครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณคุณลุงที่อยู่ขวามือด้วยนะครับ เบอร์อะไรเบอร์อะไรพี่น้องเบอร์อะไรเบอร์เบอร์ เบอร์อะไร พี่น้องที่พูดเมื่อกี้นี้จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับอย่าลืมนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์กันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับเสียเวลาเวลาสักนิดหนึ่งนะครับกำลังใจนะครับว่าอย่าลืมวันที่สามอย่าลืมวันที่สามเบอร์อะไรครับ วันที่สามเบอร์อะไรครับ รัฐมนตรีและก็พรรคเพื่อไทยขอฝากพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญผู้สมัครผู้ว่าการกรุงเทพมหานครหมายเลขเก้าไว้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับนายกและพรรคเพื่อไทยขอพี่น้องให้ไหมครับให้ไหมครับ ให้เบอร์อะไร ให้เบอร์อะไร เอาวันที่สามเบอร์เก้าได้แน่นอนครับอันนี้นะครับนะครับวันอาทิตย์ที่สามนะครับวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงนะครับอย่าไปคิดว่ามันถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับตำรวจเอกพงศพัศวงษ์เจริญขอย้ำไปอีกทีเบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีและก็ผู้สมัครหมายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทยครับ เพราะว่าการโบกมือเป็นการให้กำลังใจที่ดีกับผู้สมัครหมายเลขเก้าของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ลงพื้นที่ในกรุงเทพมหานครหลายเขตด้วยกันพี่น้อง สิบห้า สิบหก เขตนะครับก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะครับนะครับ
พี่ระวังระวัง พี่อย่าถอยนะ
ขออนุญาตเปิดทางนิดนึงครับ ครับขออนุญาตเปิดทางนิดนึง
ซ้ายขวา